วันนี้วันหยุดเนอะ ว่างมากไม่ได้ไปทำงาน เราก็ไถโทรศัพท์ไปเรื่อยๆ ว่าจะเคลียร์ข้อมูลเก่าๆออกซะบ้าง ก็เลื่อนดูข้อมูลที่เคยได้มาเพลินๆ เอ๊ะ สะดุดตากับข้อความนี้ อ่านให้ฟังเป็นภาษากลางนะคะ
เครียดค่ะ
อย่าเพิ่งบอกใครนะ
นะ
เรื่องตาอัจทิ้งแม่
ไม่ว่าจะเป็นทนายคนไหนไม่ต้องเครียด
ข้อความถัดมา
นะ
แม่ต้องหาเงินจ้างทนายใหม่
อีแม่ชมพู่มันแมนพอค่ะอันไหนที่ทำผิดฉันยอมรับผิด
อ่านแวบแรก เฮ้ยแต่หล่อนพูดในไลฟ์แบบมั่นหน้าผิวหน้าที่สำลักรูขุมขนว่าหล่อนเป็นคนเขี่ยอัจฉทิ้งเอง
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทนายคนไหนก็ตามที่รับผิดชอบคดีแม่ชมพู่ เกลียดฉันนะและครั้งนี้ฉันก็ไม่ได้ด่าเธอนะฉันพูดไปตามความจริงฉันจะบอกเธอให้นะคะว่าขนาดอัจฉริยะที่เข้ามาทำเป็นโจทย์เป็นโจทย์ร่วมคดีน้องชมพู่นะฉันปล่อยให้ผู้คนพูดไปตามทุกข่าวทุกช่องเลยค่ะว่าอัจฉริยะอัจฉริยะเทฉันนะแต่จริงๆแล้วเธอรู้ไหมว่าฉันตั้งใจจะเกาะบ่าผู้ชายคนนี้ไปจนถึงศาลแล้วฉันจะวางฉันจะปล่อยมือค่ะนะเขาทำผิดต่อครอบครัวฉันอย่างรุนแรงมาก่อนก้านมะยมอันนั้นทำให้คนมาหันมามองครอบครัวฉันอย่างร้ายกาจนะก้านมะยมของเขาทำให้คนหันมามองครอบครัวน้องชมพู่ที่เป็นคนที่ร้ายกาจมากๆด้วยความเป็นตัวตนของเขาที่มีความน่าเชื่อถือสูงถามว่าฉันโกรธไหมสุดๆค่ะฉันอยากแก้แค้นเขาไหมสุดๆค่ะฉันเก็บคลิปฉันเก็บหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างแต่ฉันต้องกลืนมันลงไปข้างในเพราะมีวันหนึ่งที่เขาเข้ามาที่บ้านเข้ามาขอโทษและพร้อมที่จะพาฉันฝากกระแสสังคมอะไรต่างๆออกไปในช่วงนั้นฉันบาดเจ็บฉันยอมรับค่ะไม่มีใครดีเท่าเขาที่จะพาฉันเดินไปที่ศาลได้นะเธอรู้ไหมว่าฉันต้องอดทนแค่ไหนเรื่องน้ำลายของเธอนี่สิวๆค่ะฉันบอกเลยนะน้ำลายของเธอนี่ไม่ได้ทำร้ายอะไรฉันได้หรอกค่ะถ้าเทียบกับตอนนั้นที่ฉันต้องฝ่ามรสุมอะไรต่างๆนะฉันต้องยอมให้เขาไปพูดเรื่องคดีอะไรต่างๆที่ไม่ได้ออกมาจากปากฉันแม้แต่นิดเดียวหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ถูกที่ฉันนั่งฟังเขาพูดนะฉันปล่อยฉันนิ่งค่ะฉันยอมรับว่าให้หลายๆคนออกมาบอกว่าเขาเทฉันนะเขาขอสละตรงนั้นก็จริงแต่เชื่อไหมว่าฉันตั้งใจไว้แล้วเหมือนกันว่าฉันต้องการทนายใหม่นะฉันไม่เคยให้ข้อมูลคดีเขาแม้แต่ประโยคเดียวเธอเชื่อฉันไหมล่ะข้อมูลคดีน้องชมพู่สำคัญมากนะไม่เหมาะที่จะให้คนที่มีปากกว้างๆรับรู้นะยังไม่ได้ขึ้นศาลเขาพามอะไรบ้างเชื่อไหมคะว่าฉันไม่ไว้ใจแล้วเชื่อไหมคะว่าคนที่ทำร้ายครอบครัวฉันตั้งแต่แรกแล้วเข้ามาในชีวิตครอบครัวฉันเพราะอะไรนะอันนี้ฉันพูดตามตรงถ้าไม่มีเรื่องราวอะไรแบบนี้ฉันจะไม่มีทางพูดออกมาเด็ดขาดนะเบาได้ก็เบานะเบาได้ก็เบาฉันไม่ได้ด่าเธอนะไม่มี บ่เอาพี่เอาน้องเจ้าก็กินแต่ปลาแดกเนาะแม่ใหญ่นี่ก็เลยแบบอืมมันคันแหม่ ทุกคนไปเบิ่งแม่ใหญ่นี่ได้แม่นี่แล้วเป็นหยังปากปลาแดกบ่เอาพี่เอาน้องว่าซั่นแล้วใส่โปรไฟล์จริงอยู่บ่พี่อัดขาพี่อัดมาดูให้หนูหน่อย คุณกัน เธอรู้ไหมว่าฉันต้องอดทนแค่ไหน อย่ามาว่าหนูเดี๋ยวหนูฟ้องพี่อาจ ใช้โปรไฟล์จริงรีบไปบล็อกเฟซด่วนนะ รีบไปลบเฟซด่วนเลยพี่ พี่กันนิกา ขาวหนึ่งพ่อ ประกาศประกาศคุณกันนิกาไปลบเฟซด่วนนะคะ ก่อนที่พี่อาจจะหาเจอนะ ไปเฝ้าไปลบเฟซนะเจ้าเด้อ เฝ้าไปลบเม่นเจ้าของเฝ้าไปลบเฟซ <laughs> พี่หมูพี่เกบอก เธอรู้ไหมว่าฉันต้องอดทนแค่ไหน
ฉันจะไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรเด็ดขาด ฉันไม่ไว้ใจเขา แต่ตอนจะจมน้ำรีบคว้าหัวล้านเกาะอย่างไว ว้าย นี่หลอก เอฟ ซี ตัวเองอีกแล้วเหรอเนี่ย และแชทนี้นานแล้ว ตั้งแต่ปีช่วงปี สองพันยี่สิบสอง แวบแรกกลัวคนรู้ว่าอัจฉไม่เอาแล้ว แต่ปิดไม่มิด ข่าวก็กระฉ่อนออกมาตามความจริงว่าอัจฉไม่ช่วยหล่อนแล้วแต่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 เวลาผ่านมาเกือบ สาม ปี ในปี สองพันยี่สิบห้า นุชก็ออกมาไลฟ์แบบมั่นหน้าบ้วนครีมว่า จริงๆ แล้วฉันทิ้งอัจฉริยะ ที่ผ่านมาฉันแกล้งยอมให้ปล่อยข่าวว่า ฉันโดนอัจฉริยะทิ้ง พะนะป๊อดนี่หล่อนดูละครมากใช่ปะ แบบเดินเรื่องนางเอกแกล้งยอมตัวโกง สุดท้ายความจริงเฉลยงี้ดิกะกะกะโคตรจะตลกอะที่น่าเวทนากว่าคือติ่งนุชที่โดนต้มจนเปื่อยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ติ่งวิ่งออกตัวแรงแซงทางโค้งให้ สุดท้ายหน้าแหกหัวคว่ำทั้งก๊ก เราเคยบอกแล้วว่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะไม่ใช่เหยื่อนุชหรอก แต่คนที่รักนุชต่างหากที่นุชหลอกแดกไม่ว่าจะเงินทองหรือปกป้อง ไม่มีคนรักกันเขาหลอกต้มกันให้หน้าแหกหรอกนะจำไว้ เมื่อก่อนมีแค่นุชต้ม เอฟ ซี ไม่พอ ตอนนี้กอดคอแพ็คคู่ พากันหลอกคู่อียาน แต่ละวันบันเทิงชิบหาย <laughs> อุ๊ย แต่ข้อความที่สอง แม่ต้องหาเงินจ้างทนายใหม่ พร้อมสติกเกอร์เศร้า เซ็งจัดหัวชนกำแพง แหม skill ขอทาน ขอแบบไม่ต้องมีคำว่าขอเนี่ย มีมานานแล้วเนอะ มิจฉาชีพในรูปแบบผู้สูญเสียจริงๆ
เครียดค่ะ ไอ้นี่ ไม่เคยออกไปโลกภายนอกเลย